จาก เฟซบุ๊ก คุณ เบนซ์ นครินทร์ หนูสิริ ได้โพสต์ว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้มอบตะกร้าของขวัญพระราชทาน มายังนายนครินทร์หนูสิริ นับเป็นความเมตตาและกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โพสต์นี้เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ยังได้มีจดหมายตอบกลับจากหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ที่พว ศูนย์สองศูนย์สองจุดหนึ่งเก้าทับ เก้าสามเก้า สำนักพระราชวัง พระที่นั่งอัมพรสถานเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เรื่องเชิญคำขอบคุณ เรียนนายนครินทร์หนูสิริ สิ่งที่ส่งมาด้วย ตะกร้าของขวัญพระราชทานจำนวนหนึ่งตะกร้า ตามที่ท่านได้มีหนังสืออวยพรเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แด่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ความละเอียดแจ้งอยู่แล้วนั้น ได้นำความกราบเรียนเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เรียบร้อยแล้ว เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ให้เชิญคำขอบคุณมายังท่านที่มีไมตรีจิตในครั้งนี้ และขอมอบตะกร้าของขวัญพระราชทานจำนวนหนึ่งตะกร้า ตามที่ส่งมาด้วยพร้อมนี้ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอแสดงความนับถือพลอากาศเอก สถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรมมหาดเล็ก เก้าศูนย์สี่ โทร ศูนย์สอง สามห้าหก ศูนย์แปดสี่สี่ โทรสาร ศูนย์สอง สามห้าหก ศูนย์แปดหกแปด ขอแสดงความยินดีกับคุณนครินทร์หนูสิริในครั้งนี้ด้วยนะคะ